วันนี้วันดีดิถีวันมงคลและเริ่มต้นเดือนกุมภาขอให้ผู้ศรัทธาคุณจรัสพร ตั้งจิตตั้งใจน้อมถวายกำยานหนึ่งกำยาน หนูมุสิกะสีเขียว ซึ่งเป็นมุสิกะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ความคิดความอ่านคลายความกังวล และดวงประทีป9ดวงในการเกิดความเจริญมาเจริญยิ่งเจริญมีเกิดโภคทรัพย์ ตั้งจิตตั้งใจน้อมถวายนะคะ พุทธังสรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ ประสิทธิประสิทธิผล นะชาเรติ นะชาเรติ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะสัพพะมาอาอุ นะมามีมามหาราภาอิติพุทธสะสุวรรณังวารัชตวามณีวาพิทังวาอาทังวา เอหิเอหิอัคขาเชยะอิติมีมานะมามีหัง วันนี้นะคะ ดวงประทีป9ดวงบริวารเพื่อเกิดความเจริญมาเจริญยิ่งเจริญมีเกิดโภคทรัพย์นะคะ ให้ร้านต่ายางทูลสวนต่างๆ ผลไม้ต่างๆ เจริญงอกงามมีแต่ความสุขความเจริญรับทรัพย์เป็นเงินหลักหมื่นหลักพันหลักล้านล้านล้านบาทตั้งจิตตั้งใจน้อมถวายนะคะ